สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็สันหาเลาะทุ่งนานะครับผม ก็จะพาไปตกปลาเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะไป ตกชะโดนะครับผม อุปกรณ์หากินครบครันครับผมวันนี้ <laughs> ลายโดเหมือนเดิมครับ ลูกปลาดุก นี่เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันเลยนะครับ ว่าจะมีผลงานสักกี่ตัวแล้วครับ วันนี้จะได้หรือเปล่า จะไปทางบ้านหีบนะครับผม วันนี้ จะไปเช็คหมายทางบ้านหีบดูว่า จะได้ตัวป่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูติดตามรับชมดูผลงานด้วยกันเลยครับ หมายที่ตกจะเป็นเช่นไรครับผม หมายเป็นแบบไหนเอ่ย ไปหมายกันเลยครับผม ออกหมาย ตกชะโดครับผม ช่วงฤดูกาลปีใหม่ครับผม ก่อน สิ้นปี นับ ถอยหลังจะสิ้นปีแล้วนะครับผม วันนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้ว หมายสวยนะครับผม ผักตบสวยๆเลยครับผม แต่ที่มันน้อยครับ ลงได้อยู่ แล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวเลือกหมายก่อนนะครับ จะลงตรงไหนดี หมายไม่มีร่มนะครับ แดดแดด <laughs> สวยๆผัก ผักบุ้งนะครับผม นี่สถานที่นะครับผม สวยนะครับผม หมาย เป็นผักบุ้งนะครับผม ผักตบไม่ค่อยมีนะครับ แต่ยันนู่นนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวจะลงในสถานีมีผักโป่งอยู่ในป่าเนี่ย เดี๋ยวก็โยนมั่วๆมานี่แหละครับผมเบ็ดเอามาสามคันลูกปลามาหกตัวนะครับผม เดี๋ยวรอดูผลงานครับผมว่าจะมีเปล่าวันนี้ครับผม ผมมีตัวขึ้นครับผมสวายครับผม เป็นสวายครับนะ สวายนะครับผมกีบตรงป่องแล้วนะครับสวายครับผม ดุกของเรานะครับผม ไซส์สวยๆ ดูกัน เอาแล้วครับผมเอาแล้ว ร้อย เอาจนได้ครับผม เอาจนได้ครับ หนึ่งคะแนนนะครับ <laughs> เรือจะไม่ได้ซะแล้ววันนี้ เรียบร้อยนะครับผม กินซะเย็นเลย โอ้ รอหายากครับผม สวยนะครับผม ใสสวยสวยหนึ่งตัวครับ ปลากินเย็นมากเลยครับผมกิน ตอดสองที่ครับผม ใสสวยนะครับผม สามนะครับผม หนึ่งนะครับผม สองชั่วโมงกว่านะครับผม เงียบ โอเคครับผม หนึ่งคะแนนครับไม่ผิดหวังครับผมหมายนี้ ใส่สามครับผม สามโลกว่า